นิมนต์ไปซอย ถ่ายรูปไล่สวนในเด้อท่าน ท่านอยากจะให้เรานั้นนะได้นำเสนอวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม อย่างท่านอาจารย์เลขา นะ ท่านอาจารย์เลขา อย่างท่านท่านอาจารย์เลขา อาจารย์คัมภีร์เนาะท่านอาจารย์คัมภีร์ท่านก็ อืม อืม เหมือนกับว่า ท่านให้ให้เราอิสระในการนำเสนอในเรื่องราวดีๆเรื่องพุทธศาสนาเรื่องการแสดง สนทนาธรรมเรื่องต่างๆแต่ในเรื่องอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องคลิป short เนี่ยมันเป็นเรื่องตัวนี้เราก็เลยอธิบายให้ฟังว่าในตัวนี้ในคลิป short ในการสร้างคลิปตัวนี้ มันไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องช่องหลักของเรา มันจะเป็นการคลายเครียดบันเทิงในเรื่องตัวนี้เฉยๆเพราะว่าช่องเราทำควบคู่กันไปหมด นะในตัวที่คำอธิบาย นะเพียงแค่นั้นแหละนะ เรารู้จากไหนเรารู้จากการทดลองของเราส่วนมาก ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราทดลองเอง อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราไปศึกษาจากคุณโยมเพื่อนทุกท่านคุณโยมแม่คุณโยมพี่ที่ท่านคอยสอน นะ อย่าง อย่างเรื่องการ live stream อ่ะคุณโยมป้าไม่มาเนาะขออนุญาตพูดไปแล้วกันนะคุณโยมป้า อ่ะคุณโยมป้า เมื่อคืนก็ไปให้กำลังใจคุณโยมป้าอยู่ นะ นะที่ว่าที่ว่า เข้าบ้านเข้าบ้านแมงช้าเนี่ยเพราะว่าอะไร อ่าไป ให้กำลังใจป้าอยู่ ป้าท่าน live stream ในของของอะไรอะไรของพิซึมไลฟ์ พิซึมแอปพิซึมไลฟ์เนี่ยท่านท่าน เปิดเพลงกับใช้ภาพนิ่งกับภาพวิดีโอนะท่านจะเปิดเพลงไม่เป็น มันจะต้องเข้าไปเลือกสื่อ เลือกสื่อแล้วมันจะสื่อพอเราไปกดแตะที่สื่ออยู่ด้านล่างมันจะมีให้เลือกเพลงและเลือกรูปภาพหรือจะไปเลือกคลิปวิดีโอแล้วก็เลือกเอาตามที่เราใจชอบชอบเสร็จแล้วก็กดกดตามรูปภาพหรือกดเพลงที่เราเลือก บางทีนะเพลงนั่นน่ะมันติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ อันนี้คือความรู้ในเรื่องการใช้แอป Prism Live แล้วก็ เราจะต้องกดรูปภาพหรือกดเสียงเพลงเราต้องกดเข้าไปเพิ่ม ตัวเพลงหรือรูปภาพเราต้องกดกดเพิ่มด้วยถ้ากดเพิ่มมันจะอยู่ที่หัวมุมขวามือ ถ้าเราไม่กดอ่ะมันก็ไม่เข้า นะกดเพิ่มพอมันเป็นกรอบสีเหลืองแล้วมันจะเข้าไปเข้าแล้วทีนี้เวลาหน้าจอมันเด้งขึ้นมาแล้วก็แตะหน้าจอปุ๊บมันจะ ให้เรากดหมุนเวียนเพลงแล้วก็กดหมุนเวียนเพลง อยู่อย่างนั้นแหละเวียนวิดีโอมันก็เวียนอยู่อย่างนั้นแหละ อ่าในลักษณะนี้ อ่ะนี่คือความรู้ในเรื่องการ live stream Prism Live บางทีบางท่านอาจจะลืม เราเนี่ยไม่ลืมหรอกแต่ก่อนเราไลฟ์แอปนั้นนะเยอะ นะ แต่การเก็บเวลาการเก็บชั่วโมงมันได้น้อยไม่เหมือนกับเราเราทำของพี่ยูนี่แหละเพราะเราเป็น partner ของ YouTube เราใช้ยูทูบเบอร์ ยูเราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย คือพูดง่ายๆภาษาที่เขาพูด เราอยู่ในวงแวดวงของสาย influ สาย influ ก็คือเป็นระดับ ผู้นำ influ ก็คือลักษณะ ในเรื่องลักษณะของคล้ายๆกับดารานั่นแหละคุณยู เหมือนกับดาราคนดังคนมีชื่อเสียงประมาณทำนองนี้แหละทุกท่านเนี่ยคือมีชื่อเสียงในวงการของโซเชียลอยู่แล้วทุกท่าน นะเราคือสาย influ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในส่วนนี้ ก็ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการกดอะไรก็แล้วแต่มันจะมีกฎขึ้นมาบางทีเราเราเข้าไปดูแล้วก็เอออ่าน เออกฎสิบสามข้อก็เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง นะสิบสามข้อก่อนที่เราจะอัปโหลดคลิปเขามีแจ้งเตือนเราว่าอย่างนี้ขึ้นเป็นแถบเลยปื๊ดใช่ไหม มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดอะไรบ้างดืดเนี่ย เขาเตือนเราก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำผิดตรงนั้นก็ เตรียมตัว <laughs> นั่นแหละ นะคือลักษณะนี้คือความรู้ จากการอ่านจดจำทดลองของเราเอง นี่นะ นะอย่างอย่างถ้าคุณโยมป้าเขาเข้ามาฟังคุณโยมป้าจะรู้แล้ว นะ เราคิดเรียกแค่ว่าโยมป้าเนี่ยมีแค่คนเดียว นะ คุณโยมน้อยจะรู้คุณโยมแมงจะรู้เลยว่าเราเรียกคุณป้าเนี่ยมีแค่คนเดียว ท่านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะคุณโยมป้าคนนี้เราจะเรียกแค่คุณโยมป้าคนเดียวที่เหลือเราจะเรียก คุณโยมพี่ทั้งหมดเลย แล้วก็มีแม่มีแค่สองคนอยู่ใน YouTube เราจะเรียกแม่อยู่สองคนเป็นบุพการีของเราทั้งสองท่าน นะแค่นั้นแหละ ที่เราจะ